นะรอยยิ้มเสียงปรบมือความรักความอบอุ่นจากแฟนๆเป็นกำลังใจให้กับพวกเราศิลปินภูไทค่ำคืนนี้เนาะครับหลากหลายนะผมการแสดงของทีมงานศิลปินภูไทค่ำคืนนี้นำความสุขความสนุกสนานความสุนทรีเสียงเพลงเสียงดนตรีครับมาให้กับแฟนๆได้สนุกสนานกันสำหรับค่ำคืนนี้ผิดพลาดประการใดนะผมน้อมรับคำชี้แนะนะแล้วก็น้อมรับสิ่งที่ผิดพลาดสำหรับคืนนี้กับแฟนๆพี่น้องตรงนี้เลยขอบคุณอย่างสูงยิ่งครับขอบคุณแฟนๆที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเป็นกำลังใจกับพวกเราศิลปินภูไทวันนี้หวังอย่างยิ่งว่าแรงเชียร์แรงใจจากแฟนๆครับเป็นกำลังใจกับพวกเรานับกันอย่างท่วมท้นเนาะอ้าวยังไงก็ครับค่ำคืนนี้ขอพี่น้องมีความสุขกับทุกๆการแสดงเรายังมีอีกหลากหลายรูปแบบการแสดงอย่างเช่นออดิชั่นต่อไปนี้นะผมเป็นการสร้างสรรค์ความสนุกสนานเอามูเจ้าออกมาอย่างมาที่นี่มูเจ้าออกมาอย่าง
โอ้ยมากวนบ้านเลยเว้ย
อุ้ยข่อยสิจัดออดิชั่นพิเศษแม่
ออดิชั่น
ไปข่าวอยู่ออดิชั่นวาริว่าประกวดนักร้องหมอลำคณะศิลปินภูไทแหละ
เจ้าคือหู
อยาก โอ้ยเด็กข่าวก็ประกาศแจกตึมๆคนแง่กันมากคน
มือนี่ข่อยมีออดิชั่นประกวดศิลปิน
แม่ปะครับ
แมน
ผมก็มาประกวดกันครับ
มาประกวด
ครับผม
โอ้ยอย่ามาเถอะเว้ย
เดี๋ยวขอถามก่อนอันว่าประกวดนี่ประกวดเอาร่องมวนหรือร่องบ่มวน
โอ้
ตอนนี้เอาลองมวนก่อน
เอาร่องมวนบ่
เอาแบบ
ครับ
หมอลำ
เอาลองมวน
ตี
เอาแบบหมอลำ
ลองมวนแบบลองให้คือที่สุดเสียงดีที่สุด
ห่วยช่างว่าเถอะ
ห่วย <laughs> เจ้าบ้านแม่หยัง
บ่ผู้หญิงกับผู้ชาย
ไปว่าบ่แมน
บ่ผู้ชายกับกระเทย
กะกระเทยคักๆนี่ล่ะเบิดจีเบิดโตดกะกระเทยล่ะนี่
โอ้
กระเทยอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ว่าบ่กระเทยจังได
อุบาทจะไหนจะมาสั้น
บ้านทุกเจ้าบ่มีติกระเทยอ่ะ
บ้านข่อยบ่มีกระเทยแหม
สะเพาะมันแรงล่ะเนาะข้ามม่วงมาเบิ่งสกุลในฮอกกะเศร้าวังแรงกันตัว
โอ้แสดงว่าสกุลนี่กระเทยหลายบ่
บ่แมน
ไม่หยังคัน
เศร้าย้อนซุหมอลำมาเนี่ยฝนจังเศร้าตกเนี่ย
ว่า
จะไปเบิ่งแม่รถบัสสี่คันจะว่ามีแม่ยิงจะคนบ่ถึงรถนั่นน่ะ
ให้ถาม เอาบ่
วายรถสี่คันแต่แกแต่กระเทยมาไหม
ให้ถามเนี่ย
ถามหยังล่ะพี่
เป็นกระเทยอีหลีติ
ว่าก็เป็นกระเทยอีหลีบ่จีบ่ตดนี่แหละ
กระเทยใจไหนจังเถ่าแท้
เอา
ห่วย
กระเทยมันอายุหลายมันกระเทา
เอาติ
ถามไปเนี่ยกระเทยเป็นกระเทยเงินเดือนจักบาท
เพิ่นมาเป็นกระเทยเงินเดือนจักบาท
กระเทยบ่มีเงินเดือน
เอาบ่มีเงินเดือนเราเป็นเฮ็ดหยัง
โอ้ยมันไม่ได้เป็นย้อนเงินเดือน
เป็นย้อนหยังสั่น
เป็นย้อนมากผู้ชายนี่แหล้วคันว่ามากผู้ชายเขาสิมาเป็นหยังกระเทย
โอ้ติ
โอ้
แมน
กระเทยนี่มักผู้ชาย
แมน
แต่ว่าเจ้าคือมีลูกสองอยู่คัน
อันลูกสองนะมันเป็นเรื่องของมัน
หูจักแล้วหูจักแล้ว
ไม่หยัง
ไม่ยัง
ตามใจแม่
โอ้ตามใจแม่
จะ ตามใจแม่คอยแต่งเอามุ่นซื้อๆดอกแต่งเมียน่ะนะ
โอ้เอาในช่วงนี้น่ะเป็นออดิชั่นพิเศษ
ครับผม
เอาไหนๆมูเจ้าก็มาแล้ว
ครับผม
ก็จีรับมูเจ้าพิจารณาเด้อ
ครับผม
แต่ว่าให้มูเจ้านี่
ออดิชั่นหมอลำ
ออดิชั่นหมอลำ
ครับผม
sample มาก่อนมาลงมาตั้งไหนพี่น้องบ่เห็นปานใด พี่น้องเพิ่นนั่งอยู่ไกลๆเพิ่นบ่ค่อยเห็นเพิ่น
คันลงไปเพิ่นบ่เห็นแตว่าข่อยบ่เห็นเพิ่นนี่บัด
เอาบ่เห็นกระซังว่าแต่เพิ่นเห็นเฮา เอา
มันเหลี่ยมตาได้บัดบ่เห็นไผได้บัด
เหลี่ยมก็ต้องอดเอาตัวครับ อดเอาจังซี่
เอาจะได้ครับออดิชั่น
คำว่าออดิชั่นนี่มันจะมีการไฟบังคับดิ
ไปบังคับจะได้ครับ
เพลงคณะกรรมการจะต้องจัดหามา
ครับผม
ยกตัวอย่างเช่นคอยสิให้เจ้านี่ล่ำก่อนล่ำของอาจารย์รุ่งโรจน์เพชรธงชัย
เอาจังแซ่บบ่ครับ
แมนเพลงไหนก็ได้เจ้าคัดสรรมาเลย
เอาใส่นะครับนะ
ครับขันเจ้าล่องดีล่องคือคอยรับเจ้าไว้พิจารณาในช่วงหลัง
ครับผมแต่ว่าผมเหลี่ยมตาผู้โอกาสถอย <laughs> ไฟ
เอาเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเอาเงินมาให้
บ่มีดอก
บ่เหลี่ยมตาตี
บ่เหลี่ยมบางนี่แต่เงินมากเห็นไว้
อ่ะ
เอา
คัดสรรงานกำลังพี่น้องมวลซืนกัน
ฝากปีตัวน้องจากงานก่อนพี่น้องเช่าอำเภอสองดาวพวกกันเนาะ
ครับผม
ถ้าน้องเติมจากงานก่อนก็ได้กับพวกเรา
เฮ้ยเนาะ
ที่เราพี่ของน้องว่าเนาะ
เฮ้ยมาดคือตอนละ
ถ้าน้องเติมพวกกันเนาะ ฝาก
ปัด
เป็นกำลังใจพี่น้องเนาะ
เสียงยามันคือลุงโรดแท้
คนละคนคนละคนคนละคน ราคาดองแพง แพงนิดหน่อย
ปาดตัวมาเฮ็ดคือสร้างแม่มันเถอะ
หากใจคนคอย ไอ้ขอร้องให้น้องถึง
สุดยอดเลยพ่อใหญ่เว้ย
ละถือว่าเป็นเงินยืม ละมาป้องดองสอมแซมเบา ตั้งสองข้างพ่อแม่ดอง ลายย้อนมาตั้งไปน้องเป็นมาตาไว้เลื่อนแสน
เสียง
ลานางเอ้ยยันตะบันมันก้อนแทน มาซอยกันให้มัน แล้ว เอาวันเสียงแซ่บไปเนาะ อึบ
เอา
สำหรับพี่น้องผู้ยภายรอบนอกเฝ้าตัดสินใจซื้อบัตรจองตั๋วเดินด้านในเด้อพี่น้องเด้อ
ลาน้องน้องแต่งแต่งอายมีพอ ขอร้องได้บ่ กินไหมน้ำมันแวกแล้ว น้องแต่งน้องก็นู่ไอ้ว่าเป็นแถว เป็นตาลำแล้วอยู่ตัวให้บ้านเป็นตา พบกันลึกตาที่สอดออกคนละครึ่ง ที่สวยลึงลึงงานแต่งรับรองเป็นเจ้า ว่าแต่ตั้งเป้าเจ้าให้คนใดสา รักบ้านนะแม่ยาสีใดผมลา เป็นตายังลาก็ถึงห้องไปแม่งเมื่อกินกันสีโบเงินเก่าหักไหลอาณายังบอกเพียงพอขอเวลาขอใจได้บอลไปจนแล้วเงินครับแก้วบะยามมือสีใจท่านลุ้นเลยก็สิมีดอกไก่ไปย่ายผู้คนดอกกับตนแต่ยังบ่ให้กันดอกกับตนแต่ยังบ่ให้กันนั่นจะเอาคุณส่องให้ของแก่คุณแม่ แต่ความมาแค่จังมายืนก็เสนอ อาดนไปดึกลูกสาวเจ้าสีข้างโตเป็นเจ้าข้างบ้านเป็นทางตะวันลักโลกนอนพวงประตกจะเลือกเอาได้เงินอาดอกน้องตืมเยี่ยมลืมเป็นทางเลือกใหม่ ที่น่าสนใจคุณแหวะต้องเปิดเลย เธอยังก็พอ กับปอกเพื่อไม่ซากัน คงสีบ่เกินตอนนี้สิคืน ให้แม่
เฮ้เฮ้เฮ้เอ้า สัก
พันแต่ในอาเทครับคุณว่าปรารถนาสิ่งเสืออยู่แล้วทางพุทธหรือมาแต่ตาคำตลับจะกินแต่ตาคำตลับจะกินเพื่อสามารถเป็นเบ็ดเติมมาทางน้องเติมมาซะทางน้อง อ่ะพอเซลแซ่ไปน้องเนาะ เฮ้ย
สารต่อกับศิลปินท่านต่อไป
ได้แล้ว
จนแสนจนจนแสนจนลูกเป็นคนขัดสนเงินทองสาวไม่มองว่าใจสีห้องแหลกเลวหญิงใดเขาจะมารักหญิงใดเขาจะมารักมาสมัครไมตรีถ้าเขาหวังดีถ้าเขาหวังดีลูกก็มีแต่จริงใจ
เพลงมัน
ดาวเอ้ยดาวดาวเอ้ยดาวดาวที่อยู่บนฟ้าช่วยส่งแสงมา ช่วยข้าเถิดดาว
พอดีมาเพื่อซองดาวพอดี เอ๊ะ
โอ้ยเรนางเสียงเบิกฟ้ามาสู่วงการอธิษฐานวันท่ากล่าวหาวันจอยข้าวยังน้อยแฟนคอยหนุ่มทรงให้ดังปงปงเด้อเจ้าใหญ่มาหักต่อฟ้าแฟนทรงแฟนเสริมผมบ่เคยเห่อเหิมแต่งโตเกินกาเกิดมาเป็นหมอลำสุดชอกช้ำละกำดวงใจกว่าจะได้มาไล่จากแฟนสุขยากเข็นพอเอ้ยพอพอเอ้ยพอลูกขนมเจ้ากอกับเจ้าพ่อ ลงสามที หลายปีแล้วลูกยังบ่มีแววสีดังองค์คือโมพอไอ้พ่อขอไอ้มาสวยอยู่ในด่านสื่อเสียงนกอียังงอยอยู่ไปตัดคัตตะวันยังฟังให้สอยแรงใจอายได้แต่ภาวนาต่อผมออกมาแฟนชื่นแฟนชมน้องไม่ร้องอยากขึ้นคมฝากเสียงไปตามสายลมก็ให้ขึ้นคมชื่นชมครับแฟนแฟนครับแฟนครับผมขอกำนับด้วยมีไมตรีสวัสดีมีใจทุกคนก็ฟ้าเบื้องบนบันดลใจแฟนมาพี่มาพี่
ว่าสิเห็น
ไฟฟังแน่นไปควันใจคนไม่เชียร์หมอลำอยากไหลมาไว้สวยงานวันทุกท่านแฟนหนุ่มซุ้มสาววันทุกท่านแฟนหนุ่มซุ้มสาวก็ถึงเข้าไปงานแม่นวันสิมาช่วยแม่นวันสิมาช่วย โอ้คือซีเมนกลุ่มแม่บ้านเนาะเนี่ยเนาะ
แมน ว่าเป็นอสมอ
อสมถอดชุดมาฟ้อนบ่จะไหนเนาะ
ศิลปินท่านต่อไปครับ
มอบพิเศษพี่น้องในไร่สดเด้อ พร้อมหรือยังความหวังของเราพร้อมหรือยังที่จะหวังพ่อนอชายเฝ้ารอฝ่ายหญิงนอไม่ตอบตกลงพร้อมไหมจ้าจะร่วมทางชีวิตเชื่อสนิทไม่แบ่งชั้นกาลง ถ้าไม่พอไม่น้องบอกตามตรงส่วนพี่จอจงพร้อมจะมอบชีวิตจะไม่บนรวยจนจะไม่คิด ได้เจ้าคิดถือว่าได้เพื่อนแสนดีหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินตามทีเรื่องจนมีกัดก้อนเกลือไม่เบื่อเลย คุณเอ้ยจิตใจจงสั่งพร้อมในยังเล่าน้องปีนี้พี่กองทำเพื่อน้องอาบาแบกยังนุ่นสาธุบุญแม่นกินอย่างท่านอย่างพี่กะวังเห็นน้องเฮาทั้งสองบัดเทือเอากันแล้วสิพาไปยามยาหากตาหน่อยๆไปยามมันยาว ไว้ก่อย่อแค่ในเจ้าทำส่งแอนแอนทิ้งไปนำอายกายถนนลายเส้นคนในละกังกบซองผู้ตั้งหลังนั่นเม่นนองทั้งหน้าเม่นพี่ชายฟ้าไวยพรให้กะชนทางสวัยอนาคตไกลคงไม่เศร้าไม่เหงาพี่ว่า ยามเจ้าเหงาพี่จะเฝ้าเช็ดน้ำตาตอบหน่อยเถิดนะพร้อมหรือยังเรานะ พี่นี่มาเสียอกตั้งแต่บ้านพี่บออยู่ไกลพี่นี่มาเสียใจตั้งแต่บ้านพี่อยู่ห่างพี่นี่พ่ออยากย่อหลังข้างอันเข้าไปใส่พี่นี่พ่ออยากตาดโหนนบ้านเข้าใส่กันและจังว่าแก้มปันบันสองเฮาหักกันเด้อ
สวดซัว
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
เสียงตบมือคือเสียงสวรรค์
ไม่หยังอีก
สิ่งสำคัญคือกำลังใจ
กำลังใจคือหยัง
แต่คือเงินครับซื้อบัตร
กำลังใจคือเงินซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ครับผม
ให้กำลังใจกับลูกกับเต้า
ครับผม
แม่นครับ
ให้กำลังใจกับพี่กับน้องกับลูกกับหลาน
ครับ
ให้เพื่อนในมวลในซืน
ครับ
แม่นครับ
อย่าสักเครียด
จะเครียด
แต่ว่าข่อยก็สิเครียดอยู่ดอก
เครียดยัง
เครียดให้ยัง
มันตรวจ ATM นี่เด้อ
ไม่
ATK บ่แม่น ATM
ATK เนี่ย
โอ้ย
ATK ขึ้น2 ขีดข่อยบ่เครียด
เป็นหยังล่ะ
เติมน้ำมัน500ขึ้นขีดเดียวข่อยเครียด
น้ำมันมันแพงอะยังวะ
มันเป็นธรรมดา
ธรรมดา
ซอยชาติบ้านเมือง
บอกไปมากกว่ากัน
ช่วงวิกฤตมันบ่ดีก็เป็นธรรมดา
มันได้คอยย่านคักเลยเนี่ย
ย่านหยังอีก
ย่านฝนตกเลย
โอ้ยไปแล้ว
พอย่านอีกแล้ว
ย่านหยังอีก
ย่านยกเลิก
โอ้ยบ่มีดอก ต่อไปนี้บ่มียกเลิก
บ่มีจะได้ ทำมาบ่ได้กันยกเลิกพุ่นนั่น
<laughs> บ่มีดอกบ่มีดอก
พี่นะครับหมอลำบ่เคยย่านนะครับ
ไปแล้ว ย่านหยัง
ย่านตะฝนกับขี่เหล่าขอเพลงครับ
เอากินเราขอเพลงเพิ่นบ่ไปนะ
โอเคขอเพลงเนี่ย
โอ้ย
ที่เราก็เพียงข่อยกับบ่ย่านดอก
<laughs> เจ้าย่านหยัง
ย่านหยัง
เพราะว่าคันเอาเงินมาให้คันร้องได้ข่อยก็ร้องคันร้องบ่ได้ข่อยก็บ่ร้อง
โอ้
เอาไปเลยก็หายเงียบหาย
ตอนนั้นแล้ว
แนวข่อยย่านข่อยย่านอย่างเดียว
ย่านหยัง
ย่านหยัง
ย่านพี่น้องมองนี่บ่ถือเลขเอาขอเสียงคนบ่ถือเลขเนี่ย
ป๊าบ
ก็ว่าเสื้อศูนย์เก่าก็บ่ซื้อเอา
นะครับความมวลความซื่นจากพี่จากน้องขึ้นนี้ยังมีอีกหลากหลายรูปแบบ
ครับผม ครับผม
ฝากพี่ตอนน้องทางรอบนอกเดินทางมาฮอดแล้ว
กำลังพากันมากำลัง
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลย
กัดแก้วซื้อบัตรเข้ามาเลยครับพี่น้องครับ
เวียงจังว่ากัดแขวเดี๋ยวนี้
มันบ่ได้เฮ็ดเวียกงานผู้นึงก็บ่มีเงิน
เพิ่นมีอยู่
มีอยู่เพิ่นบ่
บัดนี้สิเข้าสู่คอนเสิร์ต
ครับผม
นะพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกดูคอนเสิร์ตให้สนุกดูให้สนุกสนานต้องดูจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณแฟนๆพี่น้องที่ติดตามไลฟ์สดนะบ่ว่าจะอยู่ในประเทศและต่างประเทศครับวันนี้ ไลฟ์สด
ครับผมไล่สดคำว่าแบบคันบ่จากนอนกับเบิ้งครับนะครับ
แพร่ภาพให้กับ แพร่ภาพพี่น้องเบื้องทั่วประเทศและต่างประเทศพร้อมจากทีมงานอีสานศิลป์นะ
ครับผม
แม่นครับ
ภาพสวยเสียงใส ให้กับพี่กับน้องได้มวลได้ตื่นกันสำหรับคำคืนนี้อย่าเฝ้านอนปากันอยู่เป็นหมู่กำลังใจกันเอ้าสำหรับทีมงานพระเอกนางเอกครับผมเขาไปพักผ่อนก่อนครับผมโอ้แต่งตัวมาคือแต่ว่า
แม่น คือหยังล่ะ
คือซุ่มขายประกันนี่ไหม
เฮ้อ
<laughs>